โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็อยู่กับผมนะครับกิมกี้นะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาดักหนูนะผมนี่อุปกรณ์ดักหนูนะ ก็เป็นการดักหนูครั้งแรกของผมเองนะครับ ทุกคนก็ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าการดักหนูครั้งแรกของผมนี้จะได้หรือเปล่า ก็ที่ผมไปดักนั้นก็จะเป็นที่ทุ่งนาของผมเองนะก็ไปดูกันดีกว่าไป ตอนนี้ครับทุกคนผมก็มาถึงที่นาของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก่อนนี้ผม ก็ เดี๋ยวผมจะพาไป ตรงที่ผมจะใส่นะคือผมก็มาดูทางไว้แล้วมีประมาณสัก 3-4 ทางนะ คือผมก็มีอยู่ประมาณ7อันนะผมบ่วงดักหนู ก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปผมก็ไปดักไว้แล้วประมาณ8อันประมาณนี้ นี่ทุกคน นี่ผมก็ได้ดักไว้แล้วนะอันแรก นี่ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดู ทางเดินมันก่อนนะผมบอกก่อนนะครับทุกคนผมก็เป็นครั้งแรกกับการหาหนูนะ ก็หาไม่ค่อยเก่งนะ ได้ไม่ได้ก็ ไม่ว่ากันนะ หนูท่านได้ไม่ได้ ก็เป็นครั้งแรกกับการหาหนู อันนี้ก็จะเป็นทางเดินมันนะผมรอยตีนมาเลยนะ อันนี้ผมวันนี้ก็ จะเป็นทางมันเหมือนกัน นี่ ทางมันเหมือนกันนี่ผมก็จะดักตรงนี้มาอีกนะ นี่นะทุกคน ก็ดักไว้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปใส่อันอื่นต่อไป นี่ทุกคน ดักไว้นะครับผม คือรูมันอยู่ตรงนี้นะนี่รูมันข้างล่าง ก็ มันลุ้นกันนะพรุ่งนี้ว่ามันจะ มีตัวหรือเปล่าครับผมว่ามันจะโดนไหม ก็ผมดักไว้รอบแรกประมาณ8อันนะก็นี้รอบ2ที่ผมมาดักแล้วถ่ายคลิปนี้ประมาณ7อัน ก็ เป็นการดักหนูครั้งแรกจริงๆ ของผม ไม่ได้ไม่ว่ากันนะทุกคน นี่ทุกคนผมจะพามาดูนะ นี่ น่าจะเป็นรูหนูนะทุกคน ตัวนี้เป็นรูหนูนะ ไม่ใช่รูเธอแฮ่ อันนี้นี่ทุกคนเป็นทางมันครับผม ทางเดินมัน น่าจะเดิน โอ้ผมเหยียบทางเดิน เห็นไหมมีทางออกมาผม เห็นทุกคนผม <coughs> ก็ได้ดักไว้แล้วนะนี่ ก็น่าจะมีทางเดินมานะ อุ้ยทุกคน มีงูตายครับผม โอ้โห ใครฆ่ามันนะ เฮ้ยนี่คุณมีคนมาดักหนูด้วยครับผม อันนี้เป็นของ ใครก็ไม่รู้นะนี่ ก็จะเป็นนี้ข้างในก็จะมี ปลาช่อนแห้งตาย1ตัว โอ้โอ้ว้าว โอ้ว้าว โอ้โอ้ว้าว เดี๋ยวไปดักหนูต่อดีกว่า ตอนนี้ผมก็ใส่เสร็จแล้วนะทุกคนก็ เดี๋ยวมารอดูพร้อมกันพรุ่งนี้เช้านะว่ามันจะมีตัวหรือไม่มี ถ้าไม่ได้ผมพูดอีกหลายครั้งนะผมว่าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกกับการดักหนูของผม จะเป็นยังไงเราดูพรุ่งนี้เช้าพร้อมกันนะทุกคน ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูบ่วงดักหนูกันครับทุกคนไป มันจะมีตัวหรือเปล่าครับผมไป ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ทุ่งนาแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูบ่วงดักหนูกันดีกว่า มันจะมีตัวไหมมันจะได้หรือเปล่า ไป มาดูแรกครับทุกคน ไม่โดนครับผมไม่มีตัวเลยเฮ้อ เฮ้อ ตัวนี้ก็ไม่โดนนะ เดี๋ยวเก็บก่อน นี่ทุกคนไม่มีตัวนะครับผมตัวนี้ อันนี้ก็ไม่มี โอ้โหไม่มีอะไรขยับเลย มันน่าจะเป็นทางเก่ามันนะครับผม10 อันแรกยังไม่มีสักตัวนะทุกคนก็เหลืออยู่5อันสุดท้ายเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะ มีตัวไหม ก็5อันสุดท้ายผมไปใส่อีกที่นะผม ค่อนข้างที่จะไกลอยู่ ตอนนี้มาดูอีก5อันสุดท้ายนะครับผม ว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า ไม่มีนี่ก็แย่เลยนะครับผมคลิปนี้ แต่ก็อย่างที่ว่านะ ครั้งแรกครับผมครั้งแรก ทุกคนตัวนี้ก็มีขี้โคลนครับผมนี่ อันนี้ มันน่าจะโดนนะแต่ว่ามันไม่รูดแล้วหนูมันเอาตีนขยับหมอครับผม มีขี้โคลนด้วยเฮ้ย แถวนี้น่าจะมีตัวนะ แถวนี้น่าจะมีตัว ส่วนตัวนี้ล่ะ เห็นไหมทุกคน ตัวนี้มันไม่โดนครับผมมันจะไม่มีขี้โคลนนะ นี่ มันไม่โดนมันจะไม่มีขี้โคลน แต่ว่าสองอันเนี้ยมันน่าจะโดนนะแต่ว่ามันน่าจะเอาตีนแบบขยับหมอกได้ครับผม หุย น่าจะมีตัวนะเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาใส่แถวนี้ใหม่ ก็ครบแล้วนะครับผมทั้งหมด15อันนะครับ ก็ไม่ได้สักอัน ฮะ มันก็มีรูดแล้วมีคนติดอยู่2อันนะทุกคน มันน่าจะมีตัวนะแต่ว่ามันไม่โดน ก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาใหม่ ฮะ สรุปนะทุกคนไม่ได้สักตัวนะครับผมแต่ว่าก็มีไออันที่มันรูดเข้าแล้วก็มีโคลนอยู่2อันนะ มันน่าจะมีตัวนะทุกคนแต่ว่ามันไม่โดนนะก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บายครับผม